ครับในช่วงนี้ผมจะอธิบายถึงการฟาวล์ต่างๆของการเล่นกีฬาสนุกเกอร์ให้ฟังนะครับ การฟาวล์นั้นมีฟาวล์หลากหลายรูปแบบ ฟาวล์ขั้นต่ำต้องเสียสี่แต้มนะครับ เช่นเราจะทำการทำฟาวล์กับลูกเหลืองลูกเขียวน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลมีค่าเท่ากับสี่นะครับเรียกว่าฟาวล์ต่ำสุดคือสี่แต้ม แต่ถ้าเกิดการทำฟาวล์กับลูกน้ำเงิน เราก็จะเสียห้าแต้ม ทำฟาวล์กับชมพูเราก็จะเสียหกแต้ม และถ้าเกิดการทำฟาวล์กับจุดดำหรือลูกดำเราจะเสียเจ็ดแต้ม นั่นหมายถึงว่าการเสียแต้มการโดนปรับแต้มนั้นจะเสียเท่ากับ ค่าของลูกสียกเว้นนะฮะเหลืองกับเขียวจะปรับขั้นต่ำคือสี่แต้มสูงสุดคือเจ็ดแต้มครับ เดี๋ยวลองชมมาดูครับ ครับในกรณีนี้ครับผู้เล่นแทงมิสนะครับเสียต่ำสุดครับสี่แต้มครับ ครับในกรณีนี้ ที่ผู้เล่นแทงลูกขาวลงหลุมเราเรียกกันว่าเปลี่ยนครับจะโดนปรับนะครับ ตามแต้มที่แทงนะครับตามแต้มที่ลูกที่แทงครับเช่นลูกนี้แทงแดงแล้วเปลี่ยนเสียสี่ แต่ในทางกลับกันฮะถ้าแทงดำแล้วไปเปลี่ยนเสียเจ็ดนะครับเสียตามลูกสีนะครับยกเว้นเหลืองกับเขียวครับปรับขั้นต่ำคือสี่แต้มครับเพราะฉะนั้นการทำฟาวล์นะครับผู้ทำฟาวล์ก็จะมีผู้ที่ได้ฟาวล์ จะสังเกตได้ว่าผู้ที่ได้ฟาวล์นั้นสามารถมีสิทธิ์ใช้ได้สามอย่างคือหนึ่ง นะครับ เล่นเองก็ได้ในกรณีลูกเปลี่ยนครับอยู่ในครึ่งวงกลมครับสองให้ผู้เล่นเล่นก็ได้หรือสามแทงจากจุดเดิมก็ได้นะครับเลือกได้สามอย่างครับ ครับในกรณีนี้เช่นเดียวกันครับเป็นอุบัติเหตุแต่ว่า ไม่มีคำว่าอภัยนะฮะในการสนุกเกอร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของร่างกายไม่ว่าจะเป็นไม้คิวเสื้อนะฮะหรือว่าเป็นอวัยวะส่วนต่างๆเช่นนิ้วมือนะฮะไปสัมผัสลูกครับ ก่อนที่เราจะแทงที่ลูกขาวถือว่าฟาวล์ในวันนี้ครับ ผู้สาธิตครับทำฟาวล์ที่ลูกเหลืองโดนปรับสี่แต้ม และผู้ตัดสินก็จะมาดูว่าในลักษณะนี้นะฮะ ลูกขาวสามารถมองเห็นแดงสองเหลี่ยมหรือไม่คำว่าสองเหลี่ยมก็คือต้องสามารถแทงมิสได้ทั้งซ้ายและขวานะครับในกรณีนี้ไม่สามารถแทงมิสด้านขวาได้ก็จะเข้าในลักษณะเป็นลูก free ball คำว่า free ball นั้นฮะจากของเก่านั้นผู้ได้ฟาวล์จะได้ สิทธิ์สามอย่างจำได้ไหมครับหนึ่งเล่นเองในที่ปัจจุบันนะครับสองให้คู่ต่อสู้เล่นในที่ปัจจุบันสามหรือให้สู้ย้อนกลับไปเล่นในที่ปัจจุบันเช่นเลื่อนเหลืองออกไปเข้าไป โดยเฉพาะกรณีที่สี่ที่ได้ฟาวล์ที่ได้สิทธิ์เพิ่มขึ้นมาคือลูก free ball คำว่า free ball นั้นผู้ได้ฟาวล์สามารถเลือกลูกสีได้เลย การแทงลูกสีนั้นจะถือว่าเป็นการแทงแทนแดง จะมีค่าเท่ากับหนึ่งแต้ม ไม่ว่าจะแทงเหลือง เขียว น้ำตาล น้ำเงินหรือชมพูและดำนะครับ แทงสีแทนแดง นั่นหมายถึงว่าเวลาแทงสีลงแล้วเลือกแทนแดง ลูกต่อไปต้องแทงสีนะครับ